วัสดีครับพี่น้องบ้านเฮามื้อนี้ก็มาเฮ็ดก้อยนะครับนี่ครับ นี่เฮ็ดไว้แล้วนะครับนี่ครับ ปรุงครับพี่น้องบัดนี้นะเบิ่งบรรยากาศเด้ออันดับแรกเฮาใส่ขี้เพียก่อนครับ อืม ขมๆเลยนะพี่น้องใส่เบิดเลยนะครับ ขมแห้งบ่เท่านี้ครับก็เบิ่งเอาเลยครับ บางคนเขาก็มักบางคนก็บ่มักนะครับ เลือดแดงๆเลยนะพี่น้องเด้อ มักเลือดเลยนะครับ พี่น้อง อื้อแดงๆเลยพี่น้องเลย เลือดแดงๆเลยนะครับแบบนี้เขาก็จะใส่ เขาดีแท้บ่มีเด้อพี่น้องใส่ดีกว่าไปครับพี่น้อง มา มาครับต่อไปก็เป็นผงชูรสนะครับ เอาคั่ว พริกผงพี่น้องพริกผงจุดๆมักหลายใส่หลาย บ่อยากพริกเผ็ดแห้งก็ใส่น้อยๆนะครับ ครับ คนอันนี้พี่น้อง น้ำท่วมทงเลยครับพี่น้อง น้ำทรงเล่งเลยนะครับ แดงๆนะพี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ พี่น้องแซ่บๆนะครับ โอ้จามแท้เว้ย แดงนะพี่น้องเอ้ย หลังจากเขาคนให้มันเข้ากันแล้วพี่น้องเด้อมีเลือดได้ครับเนี่ย เลือดครับ เอาเนี่ยเขาเกลือเกลือห้อยหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อห้ามใส่น้ำปลาได้ครับผักก้อยเนื้อนี่ครับเดี๋ยวมันสิ บ่แซ่บนะครับใส่เกลือเอานะครับพี่น้อง เสื้อจะใส่หลายนะมันเค็ม อร่อยพี่น้อง ผักวันนี้เขาใส่ผักครับผักที่เขาเตรียมไว้นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผักฝัก มันสิพอดีนะพี่น้องเพราะเขาก้นไปแล้วมันสิ ลงตัวพอดีนะครับ ปกติใส่มือเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้ ใส่ซอสพริกหลักสูตรนี่ นี่นะครับก้อย ขนาดว่าน้ำเลือดบักหลายนะครับก้นใส่ผักไปแล้วแขนนะครับพี่น้อง ผมนี่ก้อยเนื้อในรอบสามเดือนนะก้อยก้อยกินเองเนี่ยในรอบสามเดือนนะพี่น้องเนาะ นอกนั้นมีแต่ซื้อกินนะครับ นี่พอดีมีโชคมีลาภเล็กๆน้อยๆนะครับก็ได้ไปซื้อเนื้อมาครึ่งโลนะครับ ครึ่งโลนะครับ ชุดลาบนะครับ แซ่บบ่แซ่บก็ถ้าเบิ่งเอาเด้อพี่น้องผมขออนุญาตซิมก่อนนะครับ โอ้ย แม่บ้านได้นี่ไทยให้พี่น้องอย่าว่ากันเด้อ เบิ่งพี่น้อง อืม แซ่บดีนะพี่น้อง เอาอีกสักคำนะพี่น้อง มันกลมกล่อมนะ สดแซ่บแห้งนะครับ เฮ็ดเองไม่ยังเสียพี่น้องแซ่บแห้ง มาเลยครับพี่น้องเด้อ อืม แซ่บไปเลยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ผ่านบ่